ทำอะไรวะพี่
ไม่รู้ทำอะไร
ใช่ปะ
น่าจะไป
โคตรเท่อะ
ตัวผมก็ส่งพลัง
มีคนที่ชื่อใบเฟิร์นปะ
ใครใบเฟิร์น
ไอ้ที่พี่คุยในแชท
ใบกระท่อม
เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่รายการ My Man Studio นะครับ แล้ววันนี้เราก็กำลังจะถ่ายคลิป vlog คลิปหนึ่งนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ กดไลค์ กด subscribe แล้วไปดูกันเลยครับผม
Back from another funeral. Why should I stay here, but where can I go? Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay here, nowhere to go? No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy up now, I am the fuel. We make a castle to a ruin. And now we see it all tumbling down. Nation of fools, a band of baddies. Just like us, they do what we do. With one exception, we do it better. No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy up now, I am the fuel.
Let's make this castle to a ruin. We're stepping on mine, sleeping with eyes wide open, and you're in between the lines. I won't take what you've been smoking. Oh no, oh no. No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy or not, I am the few. We make a castle to a ruin. Castle, ruin, castle.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you.
ข่าวปะวะเนี่ย
เยี่ยเลย
เสียวเลย มึงมืดมืดเด้อ มืดจัดเลยดูดิ
ระแวงจัด
อืมสวยจริง
ไอ้นี่เราโคตรเท่อะ ดูแบบ
ไม่รู้อ่ะพี่
先把自己放进冰箱，待上一天没人阻挡。我来帮你十倍、十倍、十倍、十倍，感受凉爽。就是现在，我们是时候放大招了，让每个十倍 O P P 为你疯狂。十倍的可乐，乐乐，让你爽。十倍的海浪，浪浪，让你浪。十倍的冷气，气气，十倍凉。十倍的冰块，快快要疯狂。这温度不断想要抓狂，汗在不断流着脂肪。我不想再坐在这沙发，我来告诉你绝招吧，就是现在，我们是时候放大招了。先把自己放进冰箱，待上一天没人阻挡。我来帮你十倍、十倍、十倍、十倍，感受凉爽。就是现在，我们是时候放大招了，让每个十倍 O P P 为你疯狂。十倍的可乐，乐乐，让你爽。十倍的海浪，浪浪，让你浪。十倍的冷气，气气，十倍凉。十倍的冰块，快快要疯狂。
อยู่ที่มีนบุรีนะฮะ ก็
这音量太大声才市场，
ไม่รู้เหมือนกันว่ามาทำไม ไม่มีจุดหมายไม่มีจุดประสงค์เลย
越来越觉得
งั้นก็ ก็มาแค่นั้นแหละเขาให้มาเราก็มานะครับไม่มีจุดประสงค์อะไรนะ ก็ตอนนี้นะฮะก็อยู่กับ เฮียโอนะฮะ ยืนบิดอยู่นะฮะ เขาเลย สรุปเรามาทำอะไรวะ งั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูรถนะ ไอ้พี่แล้วเราเดินไปดูรถได้ไหมอะ ฮะเราเดินไปดูรถได้ปะ โอเคโอเค จัดไปครับคุณผู้ชม ทำอะไรเขาก็ไม่รู้นะเออผมก็ไม่รู้นะ เออทำมาทำอะไรวะพี่
ไม่รู้ทำอะไร
<laughs>
ตามเขามา
ต่อยหมาก็มานะต่อยหมา
ฮะ เออมาทำอะไร
เออนั่นดิมาทำอะไรวะ
งานล่างงานหลวงเอา
เออนั่นดิ
แต่งานนี้ไม่รู้งานอะไร
รู้แล้วพวกเราเนี่ย อะไรพี่ ร้อนดิไม่ร้อนได้ไง นี่นะครับผมเราอยู่กันที่ โอ้ ยอดมาก
วี แอล วี
รถเยอะแยะไปหมดนะฮะ โอ้ยกัน นี่นะครับผมเราอยู่กันที่มอนิสสันมอเตอร์ครับเขาเรียกว่าอะไรวะเออ โคตรสวยครับคุณผู้ชมรถโคตรเยอะนะฮะ แล้วก็ทำอะไรเหมือนเดิมไม่รู้นะฮะ สุดๆไปเลยนะฮะรถรถใหม่นะฮะเดี๋ยวผมขอปิดใหม่
อ๋อร้อน นรกชัด
อเมล่านะฮะอ่า นี่ก็ ตัวแรงเหมือนกันนะ แรงกันเลยทีเดียวเชียว มันร้อนแฮะ ร้อนจัดจัดอะ ใช่ปะ
หน้ากูจะไหม้แต่จะ
<laughs>
จะจะสุก
เปิดปะ หรือไม่ใช่คือคนที่เปิดปะ
ฮะ ใครไปเปิดใครก็ชอบ
ตั้งแต่ไหนเริ่มมาถึง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมนี่นะฮะเขาขับรถไปนะเดี๋ยวเราถ่ายกันหน่อยนะ ว่ามีคันนึงที่จะไปเจอกันที่โชว์รูมนะฮะอ่าไปต่อเลย ไม่เปลี่ยนอะไรบ้างเนี่ย
เนี่ย
เดิมๆเลยนะเดี๋ยว
เจ๊ง
เดี๋ยวเออ
เจ๊ง
เออวันนี้ไม่มีอะไรทำจริงเดี๋ยวมามองหาปั๊มกันนะว่าจะเจอปั๊มหรือเปล่าปั๊มอยู่ไหน ปั๊มไม่มีนะฮะตอนนี้ มีแต่เซเว่นที่เซเว่นสามสี่อันแล้วในที่หาย ขับมาเจอเซเว่น พีทีนู่นเติมได้ปะหรือต้องเติมปตท
มีมีห้าสองร้อย
เม ถ้าไม่เอากระเป๋าตังมามีเฮแน่นอนพี่
เฮ้ยประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณ
นี่ไงสองร้อย
ไอ้เหี้ยยี่สิบ
เออครับ นี่นะทุกคนนะดูนะเราก็มีอยู่แค่นี้นะครับเป็นร้อยนะครับ แล้วก็บินอะไรปะ เดี๋ยว
เราพี่พี่เป็นคนแม่เองรถพี่ลูกค้าพี่
โอเคโอเค
พี่เขาจ่ายอยู่แล้วเนี่ย
ใจเย็นเขาไม่ได้เขาไม่ได้จ้างนะ ไม่มีสปอนเซอร์ใช่ปะใจ
คือน้ำไม่ดีมากคือน้ำ
น้ำเหรอพี่
เนี่ยมีอะไรลงไปเลยเดี๋ยวรอ
พี่กินน้ำอะไร มีกันทั่วหน้าเลย
ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งซื้ออะไรมากินได้ใช้เป็นผักที่สั่ง
ชอบไปยี่สิบบาท มันเยอะมากเลยเอาน้ำอะไรพี่
เลยอ่ะ ต้มน้ำอะไรเงี้ย
จัดไปเอาลงเหรอได้รอแป๊บ เดี๋ยวเราจะใช้เงินแล้วสี่สิบบาทแล้วซื้อน้ำแล้วเจอกันว่าจะได้น้ำอะไร โอ้ย น้ำอะไร น้ำอะไรดีน้ำอะไรดีน้ำอะไรดี มีสี่สิบบาทนะ เอาน้ำลงไหมเอา มันจะมีราคาบอกอยู่นะ วันละสิบบาทแล้วก็ ยานี้ เท่าไหร่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ได้หมดแล้วนะครับผมซื้อน้ำมาแล้วนะฮะหมดไปแล้วนะสี่สิบสามสิบห้าบาทนะใช้แบบว่าใช้เงินแบบว่าใช้เงินเป็นมากเลยนะเหลือห้าบาทนะ แล้วพี่ก็เป็นไงเนี่ยโอ้โหโคตรเก่าเลย
เดี๋ยว
เราไปดู จะเปิดได้ไหม ต้องเปิดได้แล้วล่ะถ้าเปิดไม่ได้ก็ไม่ได้กินแล้ววันเนี้ย
โค้กอร่อยครับตอนนี้เราขับอเมร่าแล้วกินโค้กโค้กจะอร่อยขึ้นไม่เชื่อไปลอง
อร่อย ทำไมวะพี่ทำไมต้องขับอเมร่าวะพี่ อ๋อเพลงนี้คุณละคุณละ เออ เอ๊ดีนะไม่หก อืม ไอ้โย โอ้โหเลขาการโรงแรมไอ้โอ้โหโคตรเด็ดเลย
โอ้ดิ
โอ้โห จอดสักจอดได้ป่ะพี่พี่จอดได้ไหมจอดไปแอลสักคนได้ป่ะ
โอ้
เฮียเฮ้ย อ๋อเจ้าก็สมยศ ก๋วยเตี๋ยวลุงสมยศป่ะวะอะไรวะ
ไอ้ที่เป็นอะไรวะ
เฮ้ย ข้างบนเหรอ
อ๋อสติ๊กเกอร์ล้อ
ล้อมีติ๊กเกอร์ด้วยเหรอ
มี
แล้วไม่เอาออกอ่ะ
ยังไม่ออก
เฮียเสียงโคตรหลอนเลยคุณผู้ชมเสียงอะไรก็ไม่รู้เงินไปแล้วนะฮะสามสิบบาทนะฮะอ่ามันคือใบผ่านทางอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ ดูฮะเรือโอ้โหก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะแจ๋วจริง
มาที่บางรถ
รถเก่งมึงบังวิวกูอะเฮ้ยมาเลยครับพี่เดี๋ยวผมช่วยครับพี่เอ้ยผมไปก่อนนะพี่
ไม่รู้ทำไมอ่ะ สาร
รถเอียงเลยสภาพเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าเซ็นเซอร์ไปเรียบร้อยแล้ว เราไปเดินเช็ครถกันหน่อยฮะคุณผู้ชมว่ามีรอยมีอะไรหรือเปล่านะครับ ห้าบาทห้าบาทห้าบาท โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะฮะคลิปนี้ก็ไม่รู้จะยาวแค่ไหนนะฮะก็ตามใจคนตัดนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบกดแชร์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ